ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งวาระแล้วนะครับกับพิธีเททองหล่อองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสีองค์ใหญ่จากทางวัดหนองตากยาอภัยสัตว์ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งครั้งนี้เป็นการเททองในวาระที่ 6 จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาเช่นเคยนะครับเราก็จะได้เห็นพลังของสาธุชนจากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมาร่วมพิธีอย่างเนืองแน่นเห็นแบบนี้แล้วรายการก็ปลื้มใจแทนคณะผู้จัดสร้างจริงๆนะครับเพราะการที่จะทำโครงการที่ใหญ่ๆที่ต้องอาศัยพลังบุญพลังศรัทธากันมากมายถึงจะสำเร็จได้แบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะเรียกศรัทธาของสาธุชนให้เดินทางมาร่วมทำบุญกันได้มากมายเช่นนี้แต่ที่นี่บอกได้คำเดียวนะครับว่ามาเยอะกันทุกวาระจริงๆนั่นก็คงเป็นเพราะความเคารพและศรัทธาในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสีและเห็นถึงความสำคัญโครงการแถมมาในทุกๆครั้งเราก็จะได้เห็นชิ้นส่วนที่ได้ทำการเททองไปแล้วสีเหลืองทองอร่ามให้เราได้เห็นเป็นที่ประจักษ์นะครับว่าศรัทธาของสาธุชนที่ได้มาร่วมพลังกันในทุกๆวาระนั้นก่อเกิดให้เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆนะครับ
ธรรมะสวัสดีจ้าญาติโยมนะก็ญาติโยมก็ได้เห็นผลงาน ในแต่ละวาระนะที่ได้หล่อไปอย่างครั้งที่แล้วที่ญาติโยมมาเททอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคมเนี่ยจ้ะเห็นไหมโยมไม่กี่วันโยมก็ได้เห็นเป็นปรากฏเป็นทองเหลืองอยู่ด้านหลังของอาตมานะจ๊ะเนี่ยโยมเนี่ยใหญ่ขนาดไหนดูตัวส่วนคางส่วนคอส่วนไหล่ที่ตกแต่งมาเป็นทองเหลืองให้ญาติโยมได้เห็นได้ประจักษ์ต่อสายตาเดือนแต่ละเดือนที่อาตมาได้หล่อเนี่ยจ้ะก็ให้ญาติโยมได้เห็นด้วยว่าพระอาจารย์เนี่ยได้หล่อจริงทำจริงถึงจะญาติโยมนะถึงญาติโยมจะไม่มาเป็นเจ้าภาพใหญ่ก็ตามแต่อาตมาก็พยายามที่จะหล่อให้ญาติโยมได้เห็นเพื่อเห็นถึงความศรัทธาที่มีต่อสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสี อาตมานึกว่าแรกๆก็นึกว่า ในช่วงเข้าพรรษาโยมจะไม่มีโยมก็มีนะช่วงออกพรรษานึกว่าจะไม่มีโยมก็มาเห็นไหมโยมนี่ช่วงสิ้นปีใหม่ก็นึกว่าโยมจะไปเที่ยวโยมก็มาเยอะนี่เพิ่งจะผ่านไปปีใหม่โยมนึกว่าโยมคงจะลาโยมก็มาแสดงถึงความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่โตอาจารย์
เห็นผู้คนที่เดินทางมาร่วมบุญกันเยอะแยะแบบนี้ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่าและหลายท่านก็ไม่เคยรู้จักกับทางวัดมาก่อนหรือว่าบางคนก็เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกแต่เมื่อได้มาเห็นถึงพลังศรัทธาของสาธุชนได้มาเห็นถึงความมุ่งมั่นการพูดจริงทำจริงและก็สร้างกันจริงๆของทางวัดแล้วทำให้หลายๆท่านนะครับเกิดความศรัทธาและก็ขอปวารณาตนที่จะอยู่ช่วยและก็สนับสนุนในด้านต่างๆเพื่อให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จสมตามเจตนารมณ์ของผู้สร้างต่อไปนะครับ
คือตอนแรกนะครับ ผมฟังเกี่ยวกับเรื่องสถานีวิทยุของพระอาจารย์อยู่ ก็พอดีพอได้ฟังเสร็จตอนนั้นจะเรื่องทำบุญเรื่องหนังสือนะครับเสร็จแล้วก็เลยได้เข้ามา เอาเงินมาร่วมทำบุญสร้างหนังสือสวดมนต์เกี่ยวกับโครงการของพระอาจารย์ แล้วพระอาจารย์ประสงค์ก็เลยได้ปรึกษากันว่า อยากจะสร้างหลวงปู่โตองค์ใหญ่ที่ทำด้วยทองเหลืองที่มีมูลค่ามากเนี่ย จะทำยังไงอะไรก็พอดีก็มาปรึกษากับผมอะไรเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่ว่าผมศรัทธาหลวงปู่โตอยู่แล้ว เพราะว่าผมก็สวดมนต์คาถาชินบัญชรอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ก็ทำให้เรา มีความรู้สึกว่าที่เราเคารพนับถือ หลวงปู่โตเนี่ยทำให้เราได้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ในส่วนหนึ่ง พอปรึกษากับพระอาจารย์เสร็จโชคดีตรงที่ว่าเรามีบริษัทโฆษณาของเราอยู่แล้ว แล้วเราก็เลยวางแผนว่าเราจะโฆษณา ประมาณ 5 จังหวัด ก็จะมีจังหวัดใกล้เคียง ก็มีสุพรรณ เมืองกาญ นครปฐม ราชบุรี เพชรบุรี อันนี้คือเรามีป้ายอยู่ทุกจังหวัดอยู่แล้ว เราก็เลยช่วย พระอาจารย์ในส่วนนี้แล้วก็ จอ LED ตอนนั้นที่ผมทำอยู่ที่กรุงเทพ จากที่เราได้ช่วยกันหลาย ๆ ทางนะฮะ คนก็มาเยอะมากก็เลยมีความรู้สึกก็ ปลื้มว่าทุกคนก็ยังไม่ลืม เกี่ยวกับการทำบุญที่จะสร้างให้กับหลวงปู่โต แล้วก็ที่จะเข้าวัดเพื่อพุทธศาสนาของเรา
ได้ฟังแบบนี้แล้วรายการก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ได้มาร่วมบุญกันนะครับ วาระหน้าทางวัดก็จะจัดเททองหล่อในวันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ท่านใดที่ศรัทธาในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสีก็ห้ามพลาดที่จะได้มาร่วมสร้างบุญเสริมความเป็นมงคลให้กับชีวิตร่วมกันนะครับ
อย่าลืมนะจ๊ะญาติโยมนะในวาระที่7นะในวาระที่7ที่จะหล่อส่วนหน้าอกด้านหน้า ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะโยมนะตรุษจีนนะจ๊ะอย่าลืมอย่าพลาดมาทำบุญใหญ่กันต้อนรับปีใหม่ของคนจีนด้วยกันทุกคนนะจ๊ะก็ขอเจริญพรจ้า